ต่อยอดอาหาร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขึ้นนะคะแล้วก็จะเสร็จประมาณ 6 โมงนะคะ
ครับ มาพบกับผมนะครับนายปิยวัฒน์ภูมิเทศเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one จังหวัดบึงกาฬครับ
ก็เชิญชวนพี่น้องชาวบึงกาฬเข้ามาทานฟรีนะคะ
และกับผมนะครับนายยุทธสมบัติโสภาครับเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one Idol จังหวัดบึงกาฬครับ
กินได้นะคะมาให้กำลังใจกับคนที่ทำด้วยค่ะ
วันนี้พวกเรานะครับในฐานะตัวแทนเยาวชนที่ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น อย่างเช่นอาหารนะครับท้องถิ่นของจังหวัดบึงกาฬนะครับในการแข่งขันทำอาหารครับต่อยอดจากอาหารท้องถิ่นของจังหวัดบึงกาฬครับผม
รับรองเลยนะครับว่ารสชาติแซ่บนัวอร่อยอย่างแน่นอนครับ
เพราะว่าอาหารก็น่าสนใจดีครับทุกวันนี้แต่ว่าทำไมคนรุ่นใหม่อย่างพวกเราเนี่ยไม่ค่อยสนใจเรื่องอาหารท้องถิ่นพวกนี้เลยครับ
เท่าที่เห็นนะครับน่าจะเป็นในด้านของวัฒนธรรมนะครับแล้วก็สังคมในยุคสมัยใหม่นะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาในชุมชนเรามากขึ้นนะครับทำให้อาหารในชุมชนของเรานะครับเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานั่นเองครับอีกอย่างนะครับคนในยุคใหม่นะครับหันไปกินอาหารตามเทรนด์นะครับอย่างเช่นนะครับ KFC ชาบูหมูกระทะนะครับก็คนจะไม่ค่อยนิยมมากินอาหารท้องถิ่นของเราแล้วครับ
อ๋อครับก็เลยทำให้ประเพณีอาหารดั้งเดิมเนี้ยก็แทบแบบจะสูญหายไปแล้วครับ
บพวกเราจะไม่ยอมนะครับในฐานะที่พวกเราเป็นตัวแทนเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับเราจะสืบสานอาหารในท้องถิ่นของเรานะครับบอกเลยนะครับว่าอาหารในท้องถิ่นของเราแซ่บกว่าอาหารในไหนอีก
ครับ วันนี้ก็มีอาหารเยอะเลยครับทั้งคาวทั้งหวานเดี๋ยวเราเริ่มจากอย่างแรกก่อนครับซุปซาวครับอ๋อเขาทำนะครับซุปซาวนี่ทำยังไงล่ะครับ
ซุปซาวเอาผักหลายๆอย่างมาทำนะคะ เอามะเขือมาลวก มีดอกแค ดอกแคก็สองอย่างแคปลาแล้วก็แคบ้าน อันนี้ผักกูด มีถั่ว มีมะเขือ อันนี้ผักผงชูรส แล้วก็ผักกวางตุ้ง เห็ดก็มี3อย่างค่ะ มีเห็ดกระด้างด้วย แล้วก็มีหวาย
ก็คือผักลวกแล้วก็เป็นเหมือนผักยำของสไตล์อีสานนะครับ
ความหมายคือเขาเรียกว่าซุปซาวคือซาว
เรามาดูนะครับทีมต่อไปกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเป็นซุปซาวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูหน้าตาแล้วจะแตกต่างจากกลุ่มแรกนะครับ
จากรูปร่างภายนอกครับผมรู้สึกว่าเหมือนสลัดเลยนะครับนี่ครับ
ใช่เหมือนยำนะครับ
ใช่
เหมือนยำ
อันนี้ซุปซาวนี้แตกต่างจากกลุ่มอื่นยังไงล่ะครับ
แตกต่างจากซุปซาวดั้งเดิมคือเราประยุกต์ขึ้นมาเอาผลไม้ร่วมเข้ามาเพื่อสุขภาพค่ะ
ปลาแดกไข่มีความพิเศษคือว่ามันเฮ็ดได้3 ปีจังได้กินเทื่อหนึ่งเพราะว่าไข่ให้มันเป็นให้มันแน่น มันจังสิทอดแซ่บมันจังสิบ่แตกออกจากกันคันเฮ็ดได้ก็ช่วงบ่เกินอาทิตย์หนึ่งมันก็เซาไข่เซาขึ้นละมันสิเฮาฟ้าวเอาฟ้าวเฮ็ดแพงพร้อมกิโลหนึ่ง200ไปเลย
อ๋อกิโลหนึ่ง200กว่าเราจะได้กินนะครับต้องรอถึง3 ปีเลยนะครับ
3 ปีไม่ใช่เล่นๆนะครับ
ใช่ไม่ได้กินทุกวันนะครับ
ก็จะมาวางบนโต๊ะนะครับ
อืม
สวยงามเลยนะครับผม
ไม่เคยกินรสชาติแบบนี้มาก่อน
วันนี้นะครับมีมะแป่มแช่อิ่มนะครับ จากจังหวัดบึงกาฬนะครับมีที่เดียวในโลกนะครับ
อาจวัยรุ่นอาจสิบ่เคยกินเพราะว่ามันอาจสิเค็มปะแล่มปะแล่มเปรี้ยวๆปะแล่มปะแล่มแต่ว่าสำหรับคนกลางวัยกลางคนขึ้นไปหาคนเฒ่าคนแก่บ้านเรา
มีที่เดียวในโลก สามารถเลือกซื้อเลือกหาบ้านได้เลยนะครับ มีแค่ ที่อำเภอบึงโขงหลง ที่เดียวในโลกนะครับ
สิมัก
ผมแล้วก็ตอนนี้ก็นำ
สิแซ่บ
มันรสชาติกลมกล่อมแต่ว่าถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆนี่น่าจะอร่อยมากๆ
ก็แวะมาปากถูกท้องนะครับก็สามารถซื้อกลับบ้าน
เคยกินแต่โดนัทลอง
เลยครับ
ไปให้คนที่บ้านได้นะครับซึ่งราคาก็ไม่แรงเลยนะครับผม
มากินปลาแดกไข่เบิ่งสิรู้สึก
ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็อร่อยอีกด้วย
ครับเรามาดูเมนูที่ต่อยอดนะครับเป็นเมนู ห่อหมกสอยดาวนะครับแม่บอกว่ากว่าจะได้มานี่ไม่ได้มากินง่ายๆครับต้องสอยดาวลงมาครับ
ใช่ครับ
ขออนุญาตชิมนะครับ รสชาติก็เป็นเหมือนไข่มดแดงครับแล้วมีความเค็มๆเล็กๆครับแล้วมีความกลมกล่อมครับ
คือแก้วหนังค่ะแปรสภาพออกมาจากปลาแดกไข่
นะครับรสชาติของมะแป่ม ก็สามารถเลือก ซื้อได้เลยนะครับผม
จาก แก้วหนังปกติก็จะเป็นปลาร้าบองธรรมดาก็มาแปรเป็นแก้วหนังค่ะ
ในขณะนี้นะครับการแข่งขันก็ การนะครับเดินตรวจเรื่อยๆนะคะแนนเลยแน่นอนครับ
มันแตกต่างจากปลาร้าบองยังไงเหรอครับ
ความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่ง
แตกต่างจากปลาร้าบองปลาร้าบองเขาบ่มีหนัง
ครับ และก็เอกลักษณ์ของอาหารนะครับพิจารณาวัตถุดิบที่ใช้ประกอบอาหารท้องถิ่น
ไอ้ไฮไลท์ตัวนี้สิมีหนังพอง หนังเค็มเขานี่ค่ะ
80% มีความสะอาดปลอดภัยนั่นเองนะครับซึ่ง
จะมาซอยใส่ ก่อนสิเฮ็ดให้หนังเค็มมันอ่อน
สะอาดแล้วก็ปลอดภัยนี้เรารับไปอีก 20 คะแนนแล้วก็รสชาติของอาหารแน่นอนครับรสชาติของอาหารต้องมาคู่กับความสะอาดอยู่แล้ว
เขาต้องแช่บ่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงเผาหนังให้มันสุก แล้วก็ทำความสะอาดให้มันขาว แล้วมาแช่ ไม่งั้นมันจะแข็งและเหนียว
50 คะแนนเต็มเลยนะครับตอนนี้ ที่เดียวในโลกก็ที่จังหวัดบึงกาฬที่อำเภอบึงโขงหลงของเรานั่นเองนะครับ
คือส่วนตัวบ้านหนึ่งนะครับก็ คุณยายจะทำปลาร้าบองให้กินเหมือนกันนะครับแต่ว่ากินอันนี้ก็คือแตกต่างจากปลาร้าบอง
ท่านเดินผ่านไปผ่านมาเลือกได้ฟรีเลยนะครับผม อร่อยมากๆเลยนะครับ
โดยสิ้นเชิงเลยนะครับก็คือเป็นเอกลักษณ์ของคนอีสานเลยนะครับเพราะว่าเผ็ดนัวแซ่บจริงๆครับ
นอกจากมะแป่มนะครับ วันนี้เรายังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับ เรามาต่อเลยครับกันที่มะแป่มครับ
หมากแป่มเป็นผลไม้ป่า
อ๋อ
เกิดเฉพาะท้องที่ที่เดียวนะคะ
ก็คือถ้าไปหาที่อื่นก็คือไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ ต้องไปที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงจะมี
อ๋อครับแล้วอันนี้เห็นว่าทำเป็นน้ำด้วยใช่ไหมครับ
เป็นน้ำอันนี้จะเป็นน้ำไซเดอร์นะคะ
อ๋อ
ตัวนี้น้ำไซเดอร์
ทำมาจากมะแป่ม
ทำมาจากมะแป่มเราหมักไว้1 ปี แล้วก็มาผ่านความร้อนแล้วก็ผ่านความร้อน100 องศา แล้วก็ผสมน้ำผึ้ง
ผมว่ากลิ่นก็หอมกลิ่นเหมือนอารมณ์เหมือนออกองุ่นมีความหมักครับอารมณ์คล้ายๆไวน์หรือเปล่าครับ
ใช่เหมือนผลไม้ดองอะครับ
ครับ
อืม
ผมว่ากินแล้วสดชื่นนะครับเปรี้ยวซ่าครับ
ก็ มีผลิตภัณฑ์สินค้าแตกต่างกันไปนะครับผมวันนี้เรามีผลิต
ใช่เป็นรสชาติที่แปลกมากเหมือนกันนะครับ นะครับแล้วก็ซุ้มต่อไปนะครับก็เป็นซุ้มของมะแป่มเหมือนกันนะครับเราก็จะมาดูกันว่าครับว่าซุ้มนี้เขาทำอะไรบ้างนะครับ
ซาวนะครับก็สามารถเลือกดูวิธีการทำนะครับผมปลาร้าไข่ก็เป็นอาหารที่ค่อนข้างฮิตเลยนะครับคุณป้าสามารถชิมได้เลยนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับผม
ทำเป็นอะไรบ้างเหรอครับ
เป็นน้ำอะค่ะ
อ๋อเป็นน้ำมะแป่ม
ใช่
นะครับขณะนี้ระหว่าง
รสชาติผมชอบครับไม่หวานไม่หวานเกินไปครับ
แล้วซึ่ง การนำแข่งขัน
อันนี้ก็เป็น
ไหนนะครับที่
บูธมะแป่มเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะบูธมะแป่มเช่นกันค่ะแต่ว่าเราต่อยอดจากแย
สามารถเอาชนะใจกรรม ก็จะมีอยู่ทั้งหมด9 กอง
แช่อิ่มมะแป่มจากงานของแช่อิ่มแล้วต่อยอดให้เป็นอย่างอื่นได้เยอะแยะหลากหลายนะคะวันนี้นะคะ
ก็ยังจะมี บวกกับหลายคนอาจจะงงครับว่าห่อหมกไข่ดาวคืออะไรนะครับ
มันเป็นงานวิจัยใหม่นะคะหมุบหมิบแช่อิ่มนะคะก็อร่อยมากนะคะตัวนี้มันจะเป็นชามะแป่มนะคะสามารถที่จะชิมได้เลยนะคะ
ห่อหมกไข่ดาวนะครับ ก็คือไข่ทำจากห่อหมกไข่ดาวถือว่า น่ากินมากๆเลยนะครับ คนที่เดินผ่านไป
ขออนุญาตชิมนะครับ
แต่ละทีมนะครับผมให้มาสร้างสรรค์เพื่อผลิตภัณฑ์ที่ค่อน
รสกลมกล่อมไหมคะ
กลมกล่อมมากเลยครับ
ข้างอร่อยขึ้นนะครับผมนอกจาก
ครับ
มันมีความแบบว่า
มะแป่มแล้วยัง
กรุบๆ
มีไหม
มีอีกหลายอย่าง
ใช่ใช่ครับ
ครับ
เลยครับไม่ว่าจะเป็น
เหมือนที่แม่พูดเลย
โอเค
ซุปซาวสาวริมโขงนะครับซุปซาวสาวบุก
อร่อยมากเลยครับ
วันนี้ได้มาเป็นคณะกรรมการตัดสินครับอาหารพื้นถิ่นของชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งมีอาหารที่เข้าประกวด ทั้งหมดนะครับอยู่ 3 ประเภทนะครับ มีการดัดแปลงประยุกต์ให้มันทันสมัยนะครับผมตั้งแต่เรื่องแจ่วหนังที่ทำมาจากปลาร้าไข่ ซึ่งเป็นปลาพื้นถิ่นของชาวจังหวัดบึงกาฬจริง ๆ นะครับ
วันนี้ก็จะขอแนะนำเกี่ยวกับของดีจังหวัดบึงกาฬคือพูดถึงมะแป่มนะคะท่านอาจารย์ค่ะ คือมะแป่มเนี่ยเป็นพืชเฉพาะถิ่นของจังหวัดบึงกาฬแล้ววันนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่จากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงนะคะ แล้วก็จากบ้านโศกโพที่อำเภอบึงโขงหลงเหมือนกันค่ะมานำเสนอแต่ละกลุ่มก็จะมี
นะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับคืออาหารหวานแล้วมีที่เดียวในโลกนะครับ
จุดเด่นจุดด้อยต่างๆกันแต่ว่าคะแนนก็สูสีกันนะคะค่ะ
ตอนนี้ก็นำให้พี่น้องจังหวัด ได้ มาเดียวในโลกนะครับตอนนี้ก็
วันนี้อีกวันหนึ่งครับสุดยอดอาหารพื้นถิ่นนะครับอาหารต้นแบบนะครับนำมาดัดแปลงนะครับในบนพื้นฐานเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของเรานั่นเองนะครับ
ให้พี่น้องจังหวัด ได้
จะสังเกตว่าวันนี้หลากหลายมากเลยเมนูนะครับ
เลือกชม
หนาวดีๆ ที่บึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเห็นความสำคัญของอาหารพื้นบ้านเฮาเพื่อรักษาอัตลักษณ์ภูมิปัญญาให้คงอยู่ให้ลูกหลานได้เห็นคุณค่าสืบสานเพื่อเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้พี่น้องชาวบึงกาฬเพื่อให้คนข้างนอกได้มาลิ้มรสปลาแดกไข่ซุปซาวและน้ำมะแป่ม
ลูกหลานขอบอกอาหารพื้นถิ่นบึงกาฬแนวอยู่แนวกินแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลีอีหลอ
ถ้าหากเราชาวบึงกาฬ ลืมรากเหง้าความเป็น อาหารท้องถิ่นของจังหวัดบึงกาฬไป ไม่บริโภค ไม่สืบสานอาหารท้องถิ่นของจังหวัดบึงกาฬก็จะสูญหายไปตามกาลเวลาครับ